สำหรับแพทเทิร์นโครเชต์ลายต่อไปนะจ๊ะ ที่พี่อ้อจะสาธิตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับชมกัน ลักษณะของลายก็จะออกมาประมาณนี้นะ ลายนี้จริงๆแล้วพี่อ้อเคยถักไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะจ๊ะ เป็นลักษณะของลายลูกไม้แบบนี้นะ แต่ในคลิปนั้นพี่อ้อถักด้วยไหมซัมเมอร์ซอฟขนาดเส้น 16 ก็ค่อนข้างเล็กนะ แต่สำหรับคลิปนี้พี่อ้อใช้ไหมซัมเมอร์ซอฟขนาดเส้น 18 แต่ว่าก็เป็นอะคริลิก 100% เหมือนกันนะจ๊ะ ต่างกันตรงที่ว่าพี่อ้อจะถักต่อเป็นผืนใหญ่ๆแบบนี้นะ ถักต่อเป็นช่วงเดียวกัน สำหรับลายลูกไม้นั้นพี่อ้อก็จะถักเป็นเส้นลักษณะเป็นเทปแบบนี้นะ แล้วแต่พี่ๆน้องๆแต่ละท่านก็ลองเลือกนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับลักษณะงานของพี่ๆน้องๆเองนะจ๊ะ ส่วนอุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้พี่อ้อใช้ไหมซัมเมอร์ซอฟนะจ๊ะ ขนาดเส้น 18 เป็นอะคริลิก 100% นะ แล้วก็เข็มโครเชต์พี่อ้อเลือกใช้ 1.0 มิล ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะชิ้นงานของพี่ๆน้องๆเองนะ ก็ลองเลือกใช้เข็มโครเชต์ให้เหมาะสมกับชนิดและก็ประเภทของไหมที่เราใช้นะ สำหรับพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ หลังจากชมคลิปนี้จบแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญที่สุดก็กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกัน สำหรับพี่น้องบางท่านนะที่ดูไม่ทันก็กดหยุดก่อนแล้วก็กดย้อนกลับมาดูใหม่ได้ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปตัดต่อนะ สำหรับแพทเทิร์นตัวอย่างที่พี่อ้อจะใช้ในการสาธิตคลิปนี้พี่อ้อก็จะถักให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับชมกันประมาณ2ลายแบบนี้นะ แล้วก็จะถักตรงขึ้นไปนะ โดยจะขึ้นต้นด้วยโซ่ประมาณ50โซ่ ในกรณีที่โซ่เหลือไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็สามารถแก้ออกหรือว่าตัดออกโดยชิ้นงานของเราจะไม่เสียหายนะจ๊ะ พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือถักด้วยกันนะ คลิปนี้พี่อ้อจะเริ่มต้นโดยการถักเป็นโซ่ ซึ่งจำนวนโซ่ในการสาธิตคลิปนี้พี่อ้อจะใช้อยู่ประมาณ 50 หลัก กรณีถ้าโซ่เหลือไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราค่อยมาแก้หรือว่าตัดออกภายหลังได้ หลังจากพี่อ้อถักจำนวนโซ่มาได้ตามที่เราต้องการแล้วนะ เรามาเริ่มขึ้นแถวแรกกันนะ พี่อ้อจะถัก double crochet 2ครั้ง ลงในหลักที่5นะ 1 2 คั่นด้วยโซ่2แล้วก็ถัก double crochet อีก2ครั้งลงในหลักเดิม ต่อด้วยโซ่5แล้วก็นับโซ่มาหลักที่9 1 2 3 4 5 6 7 8 9ถัก double crochet ลงไป1ครั้ง คั่นด้วยโซ่4 1 2 3 4ถัก double crochet อีก1ครั้งลงในหลักเดิม ก็จะได้ลักษณะคล้ายๆกับตัว V นะ 1 2 3 4 5 โซ่5นับโซ่มาหลักที่9 1 2 3 4 5 6 7 8 9ถัก double crochet 2ครั้งลงในหลักเดียวกัน คั่นด้วยโซ่2ถัก double crochet อีก2ครั้งลงในหลักเดิม ก็จะได้1ช่วงลายแบบนี้นะ อีก1ช่วงลายนะ1 2 3 4 5นับโซ่มาหลักที่9 1 2 3 4 5 6 7 8 9ถัก double crochet 1ครั้ง คั่นด้วยโซ่4แล้วก็ถัก double crochet อีก1ครั้งลงในหลักเดิม1 2 3 4 5จบด้วยโซ่5แล้วก็นับโซ่มา1 2 3 4 5 6 7 8 9หลักที่9 ถัก double crochet 2ครั้ง ในหลักเดียวกัน คั่นด้วยโซ่2แล้วก็ถัก double crochet อีก2ครั้ง ลงในหลักเดิม พี่อ้อจะสาธิต2ช่วงลายแบบนี้นะจ๊ะ ต่อด้วยโซ่3พลิกกลับมา ลายริมเราจะถักเหมือนเดิมทุกครั้ง เราก็ถักด้วย double crochet 2ครั้ง คั่นด้วยโซ่2 double crochet อีก2ครั้ง ลงในหลักเดียวกันนะ ได้แบบนี้แล้วนะจ๊ะ ต่อด้วยโซ่4ถัก double crochet 7ครั้ง ลงในช่องนี้นะ 2 3 4 5 6 7โซ่4ลายริม หรือลายที่เราคั่นกลาง เราก็ถัก double crochet 2ครั้งลงในหลักเดียวกัน แล้วก็คั่นด้วยโซ่2 double crochet อีก2ครั้งลงในหลักเดิม ต่อด้วยโซ่4ลายถัดช่วงลายถัดไป double crochet 7ครั้ง 2แล้วนะจ๊ะ 3 4 5 6 7ต่อด้วยโซ่4ลายริมจบด้วย double crochet 2ครั้ง ลงในหลักเดียวกัน คั่นด้วยโซ่2แล้วก็ double crochet อีก2ครั้งลงในหลักเดิม แถวที่2เราก็จะได้ลักษณะนี้นะ แถวต่อไปเป็นแถวที่3 1 2 3พี่อ้อขึ้นด้วยโซ่3แล้วก็ถักลายริมเหมือนเดิมก็คือ2 double crochet คั่นด้วยโซ่2แล้วก็อีก2 double crochet ลงในหลักเดียวกัน โซ่3 double crochet ที่หลักแรก คั่นด้วยโซ่ 2 แล้วก็ double crochet ในหลักถัดไป เราจะได้แบบนี้นะ 1 double crochet คั่นด้วยโซ่ 2 เราจะได้ทั้งหมด 7 หลักด้วยกัน หรือ 7 ช่อง 2 หลักที่ 3 หลักที่ 4 หลักที่ 5 หลักที่ 6 หลักที่ 7 ต่อด้วยโซ่ 3 ลายที่เราถักขั้นกลางนะ เราถักด้วย 2 double crochet คั่นด้วยโซ่ 2 double crochet อีก 2 ครั้งลงในหลักเดิม แถวนี้จะออกมาลักษณะนี้นะ โซ่ 3 ลายที่ 2 ช่วงลายที่ 2 นะ double crochet 1 หลัก สลับกับโซ่ 2 double crochet ในหลักถัดไป แล้วก็ คั่นด้วยโซ่ 2 ทั้งหมด 7 หลักด้วยกัน 1 2 โซ่ 3 จบด้วย 2 double crochet ลงในหลักเดียวกัน แล้วก็คั่นด้วยโซ่ 2 double crochet อีก 2 ครั้งลงในหลักเดิม แถวที่ 3 เราจบแบบนี้นะจ๊ะ ต่อไป 1 2 3 โซ่ 3 พลิกกลับมา ลายริมทุกแถวเราจะถักเหมือนเดิม double crochet 2 ครั้ง โซ่ 2 double crochet 2 ครั้งลงในหลักเดิม ตรงนี้พี่อ้อถักโซ่ 1 นะ แล้วก็แต่ละช่องเราจะถัก double crochet 3 ครั้งลงในช่องเดียวกัน 1 2 3 ทุกช่องนะจ๊ะ พี่อ้อขออนุญาตถักเร็วนิดนึง เพราะว่าถักด้วย double crochet หรือพอหนึ่งคอเหมือนกันทุกช่องเลย ช่องละ3ครั้ง ก็จะถักเร็วหน่อยนะ 1 2 3 ตรงนี้เป็นโซ่1ลายคั่นระหว่างก็ถักเหมือนเดิม 2 double crochet ลงในหลักเดียวกัน คั่นด้วยโซ่2แล้วก็ถัก double crochet อีก2ครั้งลงในหลักเดิม 1ลายจะออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ โซ่1ถัก double crochet 3ครั้ง ลงในแต่ละช่องนะจ๊ะ ต่อด้วยโซ่1แล้วก็ ปิดลายริมด้วย2 double crochet คั่นด้วยโซ่2แล้วก็ double crochet อีก2ครั้งลงในช่องเดิมนะ ลักษณะของลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ ต่อไปนะจ๊ะเราจะขึ้นลายถัดไป1 2 3 1 2 คั่นด้วยโซ่2 double crochet 2ครั้ง สำหรับแถวที่เราจะขึ้นลายถัดไปเราก็จะถักเหมือนกับแถวแรกเพราะว่า1ช่วงลายแบบนี้เราจะใช้ทั้งหมด1 2 3 4แถวด้วยกันนะจ๊ะ ตรงนี้เราก็จะถักโซ่5นับโซ่มาหลักที่9 1 2 3 4 5 6 7 8 9หลักนี้เราถัก double crochet ลงไป1ครั้ง ต่อด้วยโซ่4แล้วก็ถัก double crochet อีก1ครั้งลงในหลักเดิม1 2 3 4 5โซ่5มาที่ลายคั่นระหว่างกลางถัก double crochet 2ครั้ง ลงในหลักเดียวกัน คั่นด้วยโซ่2 double crochet อีก2ครั้งลงในหลักเดิม สำหรับที่เราขึ้นลายถัดไปนะ โซ่5 นับโซ่มาหลักที่ 9 ถัก double crochet ลงไป 1 ครั้ง คั่นด้วยโซ่ 4 ถัก double crochet อีก 1 ครั้ง ลงในหลักเดียวกัน ต่อด้วยโซ่ 5 แล้วก็ปิดลายริมด้วย 2 double crochet ลงในหลักเดียวกัน โซ่ 2 double crochet 2 ครั้ง ก็จะออกมาลักษณะนี้นะ แถวต่อไป โซ่ 3 ถักเหมือนเดิมนะจ๊ะ ลายริม โซ่ 4 ถัก double crochet ลงในช่องนี้นะ ที่เป็นลักษณะคล้ายๆตัว V เนี่ย 7 ครั้ง ต่อด้วยโซ่ 4 ถักลายช่วงกลางนี้นะ ถักด้วย2 double crochet ถักด้วย2 double crochet หรือว่าพอ1คอ2ครั้งนั่นเองลงในช่องเดียวกันนะ แล้วก็ถักอีก2ครั้งลงในช่องเดิม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะจ๊ะ ลายนี้ถักง่ายๆ แล้วก็ใช้เวลาในการถักไม่นานนะ ตัวลายริมนี้เราถักด้วย double crochet 2ครั้ง คั่นด้วยโซ่2แล้วก็ double crochet อีก2ครั้งลงในหลักเดิม ทุกครั้งที่เราจะขึ้นแถวใหม่เราจะขึ้นด้วยโซ่3แบบนี้นะจ๊ะ นี่ช่วงลายที่2ที่เราขึ้นมา2แถวแล้ว เหลืออีก2แถวก็คือแถวที่3กับแถวที่4แบบนี้ เราจะถักเหมือนเดิมนะ หลังจากนี้เราก็จะถักวนไปวนมาแบบนี้นะ ขึ้นไปตามความยาวนะ ของชิ้นงานที่เราต้องการนะจ๊ะโซ่1ถัก double crochet 3ครั้ง ลงในทุกช่องนะจ๊ะ จบด้วยโซ่1แล้วก็ลายริมนะถักด้วย2 double crochet คั่นด้วยโซ่2แล้วก็2 double crochet ลงในช่องเดิม ลายนี้ถักไม่ยากแล้วก็ใช้เวลาถักค่อนข้างเร็วนะรายละเอียดเขาไม่ซับซ้อนนะจ๊ะ พี่ๆน้องๆทุกท่านลองนำไปปรับใช้กันดูนะพี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาสม่ำเสมอนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยเวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆเดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกันแล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะสวัสดีจ้า